สวัสดีครับ สวัสดีพี่หมอพี่น้อง <laughs> สู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ได้ลาบอัน งัวครับมื้อนี้ มา สู่กินเนาะมาตอนพี่ตอนน้อง กับผักกระเดาขมๆ บรรยากาศทางหลังก็เป็นเตาอบเนาะครับ กำลังควนถวดๆเลย อบไว้แต่ปิ้ง หวานเป็นลมขมเป็นยาครับ ขออภัยคนบ่กินดิบเนาะครับเนาะ ตับหวานเพิ่น <laughs> สมัว หวานอีหลีได้ตำมันเนาะ ลองเด้อครับเด้อ แม่นว่าสิดิบสิสุกนะลวกเอาก็แซ่บ ไข่ก็มีนะ กินไข่วันละหน่อย ควร ผมเนี่ยมักแน่อยู่แล้ว เอ้ยคัก โอ้ยบ่ไหวแล้ว ไปก่อนพี่น้องเลยเฮ้ย บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า